เคยมีอาการเหล่านี้บ้างหรือเปล่า หลงลืม วิตกกังวล หรือตัดสินใจผิดพลาดกันอยู่บ่อยๆ อาจจะเป็นช่วงอายุหรือสภาพแวดล้อมที่ทำให้เกิดโรคต่างๆ ระวัง หก สัญญาณเตือนโรคอัลไซเมอร์ แล้วอาการเบื้องต้นเหล่านี้ส่งผลให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้จริงหรือไม่นั้นเป็นอย่างไร โรคอัลไซเมอร์ เป็นสาเหตุหนึ่งของสภาวะสมองเสื่อม มักพบในผู้ที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป เกิดความผิดปกติของเซลล์สมองถูกทำลาย ส่งผลต่อการเรียนรู้ ความรู้สึก ภาษา และพฤติกรรมการใช้ชีวิต ด้วยหลายสาเหตุนี้เองทำให้สมองทำงานลดลงและฝ่อขึ้น อัตราผู้ป่วยในแต่ละช่วงอายุ กระทรวงสาธารณสุขเผยว่า ในช่วงอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป มีอัตราผู้ป่วยที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ ร้อยละ ห้าสิบ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งเป็นโรคสมองเสื่อมชนิดหนึ่งประมาณ หกแสน คน ประมาณการได้ว่าในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะมีผู้สูงอายุป่วยเป็นอัลไซเมอร์เพิ่มสูงขึ้นเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คน โดยผู้ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป มีสัดส่วนในการเป็นโรคนี้ประมาณร้อยละ ห้าถึงแปด และเมื่ออายุ แปดสิบ ปี สัดส่วนของการเป็นโรคอัลไซเมอร์สูงถึงร้อยละ ห้าสิบ สัญญาณโรคอัลไซเมอร์ การทำกิจกรรมที่คุ้นเคยมีความยากลำบากมากขึ้น ความจำถดถอย ตัดสินใจผิดพลาด มีปัญหาด้านการสื่อสาร ไม่สามารถคิดเชิงนามธรรมได้ ไม่สามารถลำดับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ได้ หากพบสัญญาณเตือนข้อใดข้อหนึ่ง ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อทำการวินิจฉัยโรคอัลไซเมอร์ตั้งแต่เริ่มแรก และรับการรักษาที่ได้ผลดีที่สุด รวมถึงวางแผนการใช้ชีวิตให้กับตนเอง
มาในส่วนสาเหตุของการเกิดโรคอัลไซเมอร์นั้น ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไร แต่ในระดับพื้นฐานเกิดจากโปรตีนในสมองไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ ซึ่งขัดขวางการทำงานของเซลล์สมอง ส่งผลให้ผู้ป่วยมีปัญหาในเรื่องของความคิด ความจำ พฤติกรรม และการใช้ภาษาที่เปลี่ยนไป นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว โรคอัลไซเมอร์เกิดจาก สาม ปัจจัยดังนี้ ปัจจัยทางพันธุกรรม วิถีชีวิต และสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อสมองเมื่อระยะเวลาผ่านไปนั่นเองค่ะ กลุ่มปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคอัลไซเมอร์ จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุในช่วง หกสิบห้า ปีขึ้นไป กลุ่มคนขาดวิตามิน บี สิบสอง กลุ่มคนดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมาก และใช้สารเสพติดร่วม อย่างการสูบบุหรี่ การไม่ได้เข้าสังคม หรือทำกิจกรรมที่ใช้สมองเป็นเวลานาน กลุ่มคนที่ได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองรุนแรง หรือคนที่มีโรคอื่นๆร่วม เช่น โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดสมอง โรคดาวน์ซินโดรม หากสมาชิกในครอบครัวเป็นอัลไซเมอร์ ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นมากขึ้นเช่นกันค่ะ ซึ่งอาการบ่งชี้ของภาวะสมองเสื่อมแบ่งออกเป็น สี่ ระยะด้วยกัน ระยะที่ หนึ่ง ผู้ป่วยมีความบกพร่องทางการเรียนรู้เล็กน้อย มีปัญหาในการจดจำข้อมูลใหม่ๆ แต่ยังสามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้ปกติ ระยะที่ สอง สูญเสียความจำในระยะสั้น ใช้เวลาในการทำกิจวัตรประจำวันนานขึ้น ระยะที่ สาม ลืมและสับสนมากขึ้น ทำกิจกรรมเดิมซ้ำๆ การพูดและการใช้ภาษาบกพร่องชัดเจน ระยะที่ สี่ สูญเสียความทรงจำในระยะสั้นและยาว การใช้ภาษาลดลงอย่างมาก การทำกิจวัตรประจำวันต่างๆลดลง ต้องมีผู้ดูแลตลอดเวลา โดยเราสามารถประเมินตนเองเบื้องต้นได้จากการสังเกตอาการของตนเองว่าเข้าข่ายระยะไหน
เฮ็ดอีหยัง
จากนั้นปรึกษาเภสัชในการใช้ยา
นี่เฮ็ดหยัง ล่ะ
ถ้าในกรณีที่ใช้ยาแล้วอาการยังไม่ดีขึ้น
มาออกไปก่อน
ให้รีบเข้าไปพบแพทย์เพื่อดำเนินการในขั้นตอนต่อไปค่ะ
ก่อนนี้ก่อนออกไปก่อน พูดไม่รู้เรื่องเลย ถอยเอาไปก่อนถอยออกไปถอยออกไป ทุกวันเลยเดี๋ยวจะจะไปทุกวันจะไปไหน เดินไม่ยืนคอยกูอยู่นี่ ออกนี่ นี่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 ไป นี่ไปสักนู่นไปนู่นไป นู่นเนอะ ไป เนี่ยลูกเต้ากันเดี๋ยวที่หนีคนคนเนี่ย
หลังจากที่ทุกคนได้รู้จักกับโรคอัลไซเมอร์ไปคร่าวๆ ตอนนี้ก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า อันตรายจากโรคอัลไซเมอร์ไม่ได้มีอาการแค่เรื่องความจำหรือการหลงลืมทั่วๆไป แต่ยังมีปัญหาเชิงพฤติกรรมร่วมด้วย เนื่องจากอัลไซเมอร์เกิดจากการเสื่อมอย่างช้าๆของสมอง ดังนั้นเมื่อระดับของสารสื่อประสาทในสมองลดลง ย่อมส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน โดยสมองของเรานะคะเป็นอวัยวะที่มีขนาดใหญ่ ประกอบไปด้วยสี่ส่วน แต่ละส่วนก็มีหน้าที่แตกต่างกัน โดยส่วนแรกจะเป็น temporal lobe หรือสมองส่วนขมับ ทำหน้าที่เชื่อมโยงการรับรู้เกี่ยวกับความจำ การได้ยิน การพูด การฟัง และการเข้าใจภาษา โดยความเสียหายส่วนใหญ่มักเริ่มต้นที่สมองส่วนขมับค่ะ เนื่องจากเป็นบริเวณที่ควบคุมความจำ แต่กระบวนการนี้จะเริ่มขึ้นก่อนอาการแรกเริ่มหลายปี ถัดมานะคะส่วนที่สอง frontal lobe หรือสมองส่วนหน้า ทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหว บุคลิกภาพ และความคิดที่ซับซ้อน เช่น สติปัญญา การตัดสินใจ การให้เหตุผล และการควบคุมอารมณ์ และส่วนที่สามนะคะ parietal lobe หรือสมองส่วนข้าง เป็นศูนย์ควบคุมการรับความรู้สึก ทำหน้าที่รับการนำเข้าประสาทสัมผัสต่างๆ สุดท้ายนะคะ ส่วนที่สี่ occipital lobe หรือสมองส่วนหลัง มีหน้าที่หลักเกี่ยวกับการมองเห็นและการประมวลผลภาพ และอย่างที่เห็นนะคะว่าสมองของเราเป็นอวัยวะที่คอยควบคุมทุกส่วนของร่างกาย ดังนั้นเมื่อสมองได้รับความเสียหายก็จะส่งผลกระทบต่อร่างกายส่วนอื่นๆตามไปด้วยค่ะ อย่างด้านการเคลื่อนไหว สมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหว ควบคุมอวัยวะต่างๆจะค่อยๆเสื่อมลง เช่น การรับรู้ทางหู ตา ประสาทสัมผัส สมดุลของร่างกาย รวมไปถึงทักษะในการทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะลดลงไปด้วย เช่น ลืมวิธีการอาบน้ำนั่นเองค่ะ ด้านภาษา ความสามารถในการสื่อสารจะด้อยลง ลืมชื่อ ลืมวันเวลา นึกคำศัพท์ไม่ออก จนไม่สามารถสื่อสารเป็นประโยคได้ ด้านสมาธิ และการให้ความสนใจในเรื่องต่างๆ ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีสมาธิสั้น มีพฤติกรรมผิดปกติ เช่น ขี้โมโห ก้าวร้าว ขาดความคิดผิดชอบชั่วดี อีกทั้งอาจมีพฤติกรรมการนอนผิดปกติ ด้านการตีความ เกิดความสับสนในการตีความ เช่น การที่คนเดินเข้ามาใกล้ คิดว่าจะเข้ามาทำร้าย ด้านการตัดสินใจ ขาดความสามารถในการตัดสินใจ เช่น ทักษะการขับรถผิดปกติ สับสนทิศทาง ด้านความเข้าใจในนามธรรม เกิดความสับสนในเรื่องของเวลา ไม่สามารถเข้าใจคำพูดเปรียบเปรยได้ และไม่เพียงแค่นั้น นอกจากโรคอัลไซเมอร์จะส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยเองแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อผู้ใกล้ชิดที่จะต้องคอยดูแล อาจก่อให้เกิดความอ่อนล้า
อ่ากัดได้ค่ะ
ความเครียดภาวะซึมเศร้า
กัด
อาการหงุดหงิด และอาจทำให้มีปัญหาทางสุขภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจได้ค่ะ
ใช่ค่ะกัด ใช่ใช่จ้ะใช่เคี้ยวด้วยนะ จ้ะเอาไปกัดเลย อ่าถูกต้อง คุณตาเก่งไหม เก่งเนาะอืม คุณตาต้องทำเองได้เนาะ
ไว้นี่ป่ะ
ฮะ
อันนี้ป่ะ
จ้ะจ้ะอันนี้แหละค่ะ กินได้ค่ะ
อันนี้อันนี้กินได้กินกินได้กับอันนี้นะ
ใช่จ้ะกินด้วยกันกินคู่กัน
วิธีดูแลตนเองเพื่อป้องกันหรือชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์ หนึ่ง บริหารสมองหรือทำกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาสมอง พบปะผู้คน และมีกิจกรรมทางสังคมที่มากกว่าการใช้สื่อออนไลน์ และคอยดูแลสุขภาพจิต ไม่เครียด ลดโอกาสเกิดภาวะซึมเศร้า สอง ออกกำลังกายต่อเนื่องและสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที สาม ตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อเฝ้าระวังโรคประจำตัวที่อาจเกิดขึ้นใหม่ รวมถึงควบคุมโรคประจำตัวที่เป็นอยู่เดิม โดยเฉพาะโรคเบาหวาน ความดันสูง และไขมันในเลือดสูง สี่ รับประทานอาหารสายสุขภาพให้ครบ ห้า หมู่ ควบคุมน้ำหนัก ไม่ให้อ้วน ให้มีดัชนีมวลกายไม่เกิน สามสิบ ห้า หลีกเลี่ยงการใช้สารเสพติด สุรา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ เป็นต้น ทุกคนสงสัยกันใช่ไหมคะว่าโรคอัลไซเมอร์รักษายังไง และต้องรักษาโดยใช้ยารักษาไหม หรือรักษาโดยไม่ใช้ยา ค่ะ การรักษาโรคอัลไซเมอร์มีทั้งแบบใช้ยาและไม่ใช้ยา การรักษาแบบไม่ใช้ยาได้แก่การทำกายภาพบำบัด การฝึกสมอง การฝึกช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ การออกกำลังกาย การมีสุขอนามัยการนอนที่ดี รับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ดูแลเรื่องน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ควบคุมโรคประจำตัวให้ดี และแก้ไขเรื่องการได้ยินหากมีความผิดปกติ การรักษาแบบใช้ยา ต้องได้รับการประเมินจากแพทย์เฉพาะทาง ได้แก่ การใช้ยาชะลอไม่ให้สมองเสื่อมเพิ่มขึ้น การใช้ยาปรับอาการทางพฤติกรรมต่างๆ เช่น อาการวุ่นวาย อาการกระสับกระส่าย อาการทางจิต ภาวะการนอนไม่หลับเป็นต้น โรคภัยมักจะมาโดยที่ไม่มีสัญญาณเตือน อย่างโรคอัลไซเมอร์ก็เป็นโรคที่เกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัว อยากให้ทุกคนหันมาใส่ใจและรักษาสุขภาพ เนื่องจากคนส่วนมากจะไม่ได้ใส่ใจถึงความอันตรายของโรคอัลไซเมอร์ มักจะคิดว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้ในวัยชราเท่านั้น เราจึงควรหันมาดูแลและใส่ใจเรื่องสุขภาพกันให้มากขึ้นนะคะ เพราะไม่ว่าจะวัยไหนก็ควรจะมีสุขภาพที่ดี ดังนั้นเราควรจะดูแลร่างกายของเราและคนที่เรารักให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ